อย่าเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้จริงครับ มี เอฟ ซี ของอาจารย์อยู่ที่สระบุรีนะครับ ได้ดูคลิปของอาจารย์เรื่องบริการรถสไลด์ในกรณีที่เป็นรถเสียนะครับ แล้วเราก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ ท่านก็ไปคุยกับตัวแทนของท่านนะครับ ซึ่งเคยซื้อประกันกันมา ตัวแทนท่านก็บอกว่าไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ครับ ขนาดประกันประเภทหนึ่งยังไม่มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินในกรณีที่รถเสียนะครับ ไม่มีรถสไลด์ให้นะครับ ดังนั้น ท่านก็เลยโทรมาถามอาจารย์ อาจารย์ก็เลยอธิบายให้ฟังนะครับว่าในกรณีที่รถเสียเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน เนื่องจากเรามีบริการพิเศษสำหรับทีมอาจารย์แดงเท่านั้นนะครับ ส่วนที่อื่นอันนั้นก็แล้วแต่นะครับ เราไม่ว่ากัน แต่สำหรับของอาจารย์นะครับสองบวกสามบวก หรือประกันประเภทสามพิเศษของเรา มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินแน่นอน อาจารย์คงไม่ทำคลิปหลอกคนเป็นล้านล้านคนนะครับ แล้วก็เราก็ได้ใช้งานจริงด้วย ท่านก็ตัดสินใจนะครับ ทำประกันกับอาจารย์ เพราะท่านจะต้องเดินทางไปดูแม่นะครับ ซึ่งป่วยอยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับ จากสระบุรีไปสระแก้วก็ประมาณสองร้อยกิโล ท่านก็ตัดสินใจทำตอนประมาณสักห้าโมงเย็นนะครับ แล้วอาจารย์ก็ให้บริษัทออกกรมธรรม์ให้เรียบร้อย แล้วท่านก็โอนเงินเข้าบัญชีบริษัทเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่เดินทางไปเยี่ยมคุณแม่เสร็จเรียบร้อย วันเดินทางกลับนะครับ ต้องเดินทางกลับจากสระแก้วเพื่อกลับสระบุรี ท่านก็คิดว่า เวลาเพียงแค่ประมาณสักสองชั่วโมงกว่าๆ ก็เลยเดินทางในช่วงประมาณสักหนึ่งทุ่มนะครับ ออกจากสระแก้ว ท่านออกจากสระแก้วมาได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงคือประมาณครึ่งทางนะครับ ปรากฏว่าความร้อนของเครื่องยนต์ขึ้นนะครับ ท่านก็เลยแวะปั๊มแล้วก็แล้วเปิดดูปรากฏว่าเห็นรอยรั่วของหม้อน้ำ นะครับ ก็เลยโทรมาหาอาจารย์ อาจารย์ก็เลยบอกว่า รอที่นั่นเดี๋ยวอาจารย์จะให้คอลเซ็นเตอร์โทรกลับนะครับ อาจารย์ก็แจ้งคอลเซ็นเตอร์เสร็จเรียบร้อย คอลเซ็นเตอร์ก็โทรกลับภายในแป๊บเดียวนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่รถสไลด์โทรมาหาลูกค้าของอาจารย์นะครับ ที่ เพื่อถามพิกัดว่าอยู่ที่ไหนนะครับ สัก สี่สิบ นาทีได้โดยประมาณนะครับ รถสไลด์ก็มาสไลด์รถของท่านกลับไปที่สระบุรี ใช้เวลาประมาณ เกือบชั่วโมงครึ่งนะครับ เที่ยงคืนท่านโทรมาหาอาจารย์บอกว่าตอนนี้รถถึงอู่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ท่านเองก็อาศัยรถสไลด์กลับมาด้วย ต้องขอบคุณอาจารย์ นี่ถ้าเกิดว่าท่านไม่ใช้งานจริง ท่านก็อาจจะยังไม่เชื่อ เพราะกรมธรรม์ก็ยังไม่ได้รับนะครับ แต่ว่าใช้งานได้จริง ท่านก็เลยส่งรูปนะครับที่มีรถสไลด์เนี่ยมาให้ดูนะครับ อาจารย์ก็เลยบอกว่าขอบคุณมากนะครับ ที่ไว้ใจทีมอาจารย์ เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อ จนกว่าคุณจะได้ใช้งานจริง เราไม่ทำคลิปออกมาเพื่อหลอกคนเป็นล้านนะครับ เพราะฉะนั้นเราทีมอาจารย์แดงเราคือของจริง เราคือผู้เชี่ยวชาญด้านการประกันภัย อยากทำประกันที่มีการช่วยเหลือบริการฉุกเฉินแบบนี้นะครับ ติดต่อทีมอาจารย์ที่ใส่เสื้อแบบนี้ได้ทุกคน ใครก็ได้หรือจะติดต่อที่อาจารย์ก็ได้ หรือจะติดต่อลูกศิษย์อาจารย์ก็ได้ทุกคนครับ ด้วยความปรารถนาดีผมอาจารย์แดงครับ